เอาละครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย สี่สิบเก้า เอ็ม เอ็ม ซี เอช วันนี้เราก็จะมาเปิดสวมใส่ตัวละครเบจิโต้กันนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็ไปกันเลย
อยากเติมเกมราคาถูก แต่ได้ไวแบบสายโปรไหม ต้องที่นี่เลย Pay to Win Top Up เว็บเติมเกมอันดับหนึ่ง ปลอดภัยเติมไว เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบออโต้ รวดเร็ว ปลอดภัย เติมปุ๊บเข้าปั๊บ ไม่ต้องรอแอดมิน มีครบทุกเกมยอดฮิต ไม่ว่าจะเป็น CABAL Infinite Combo Ragnarok M Classic หรือ Seven Knights Rebirth และเกมอื่นๆอีกมากมาย ช่องทางการเติมเว็บ pay to win top up dot com Facebook Fanpage Pay to win Top Up หรือ Line at at pay to win top up มีแอดด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมใส่โค้ด สี่สิบเก้า เอ็ม เอ็ม หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับ ก็อย่าลืมใส่โค้ด สี่สิบเก้า เอ็ม เอ็ม เพื่อสนับสนุนช่องผมกันด้วยนะครับ และตอนนี้มิจฉาชีพระบาดหนักนะครับ ระวังคนที่ทักไปหานะครับ ถ้าจะเติมก็เติมผ่านเว็บอย่างเดียวนะครับ ปลอดภัยที่สุด ทาง Pay to Win ไม่มีทักไปเสนอโปรโมชั่นอะไรกับลูกค้าทั้งสิ้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย มาที่หัวเป็นหัวเดโมแอมคาร์บแอมออฟแอมคิคินะครับ ดี วาย อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ดี วาย สิบ เสื้อเป็นเสื้อเคเดียมคาร์บแอมแอมแอมแม็กบวกสิบเก้า อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ดี วาย สิบ นะครับ หัวเดโมก็เป็นบวกสิบเจ็ด ต่อกันที่มือพาราคาร์บแอมออฟแอมแอมแม็ก อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ดี วาย สิบ บวกสิบเก้าเหมือนกัน ต่อที่ขาพาราบวกสิบเก้าคาร์บแอมออฟแอมแอมแอม อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ดี วาย สิบ ก็มาที่ดาบเดโมบวกสิบเก้า คาร์บคิออฟคิคิแอม อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ดี วาย สิบเอ็ด นะครับ ต่อกันด้วย โอฟเดโม คาร์บคิ ออฟ แอมคิคิ อี เอ็กซ์ สิบสอง ดี วาย สิบเอ็ด เราไปต่อด้วย พี ดับเบิลยู บวกสิบเก้า คาร์บเพเนแปดสิบ ออฟแม็กแม็กคิ อี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ดี วาย สิบเอ็ด ดูเพื่อที่หูหูเดฟ ออสิบสามสองข้าง คอเป็นคอบวกสิบเก้า กำไรเป็นกำไร เก้าห้าสี่ ก็คือคิสิบสี่แอมสี่สองข้างนะครับ เคออสสิบสามทั้งคู่ สร้อยเป็นสร้อยรีซิต เคสร้อยรีซิตห้า เคออส สิบสาม ต่อกันด้วยที่แหวน แหวนลักสี่ เคออสสิบเอ็ด แหวนคิแดมสี่ เคออสสิบเอ็ด แหวนเทม เคออสสิบเอ็ดเหมือนกัน แหวนมาเซล เคออสสิบสอง ต่อกันด้วยที่ชามสิบสอง เอฟ สี่ สีสิบสองหมดเลยนะครับ แล้วก็ คุมเดโม คุมไฟเตอร์เดโม เคออสสิบสาม ขัดไฟยี่สิบ ทาริสบวกสิบเอ็ด ขนทอง ขนทองบวกยี่สิบ ขนเงินยี่สิบ บูท เป็นบูทกันเจาะ ร้อยห้า เคออสสิบสอง ต่อกันด้วยที่คอสตูมเป็นคอสตูมรีเจน คาร์บคิ ออฟแม็กแม็กแม็ก เคออสสิบสอง มอไซค์เป็นมอไซค์มอไซค์ไฟ คาร์บคิ ออฟเป็นเจาะเลดเจาะเลดเจาะเลด เคออสสิบสอง ปีกเป็นปีกไฟคาร์บคิ ออฟคิคิคิ เคออสสิบสอง ก็สวมใส่ก็มีประมาณนี้เลย ดูกันที่สัตว์เลี้ยงแล้วกัน สัตว์เลี้ยงเป็น แม็กแปดคิสองหน้าแรก หน้าสองเป็นเจาะ สองเจาะแอมสอง เจาะคิสี่ แล้วก็คิดาหนึ่ง แอคครูหนึ่ง หน้าสามก็เป็น เจาะเกาะห้าเจาะเลทห้านะครับ เราสวมใส่ที่ทุกคนขอมาก็ จะมีประมาณนี้เลยครับ งั้นคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่อง สี่สิบเก้า เอ็ม เอ็ม ซี เอช กันด้วยนะครับ